สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ฉาวหนัก ระบอบประยุทธ์ชื่อเหม็น ยู เอ็น ประณามน่าอาย ประเทศข่มขู่คุกคามประชาชน เรื่องดีไม่เคยเกิดขึ้น เรื่องเลยเถิด มีมาให้เห็น ถูกขึ้นบัญชีเป็นประเทศน่าอายในสายตา อันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการองค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ว่าไร้เกียรติ เสื่อมเสียชื่อเสียง น่าอับอายนักเมื่อประเทศไทย ภายใต้นายกประยุทธ์จันทร์โอชา ถูกตราหน้า เป็นประเทศที่ข่มขู่คุกคามประชาชน ที่น่าอับอาย ติดในโผสามสิบแปด ประเทศ ไทยไม่เคยเสียวงตระกูลแห่งประเทศมาก่อน เป็นสิ่งที่เสียหายกับชาติไทยอย่างแรง เพราะแบ็คลิสต์แกะดำเช่นนี้ เราไม่เคยถูกประณามมาเลย มาถึงระบอบประยุทธ์ทำไม ถึงถูกจวกกันไม่เว้นวัน คนไทยก็แช่ง ยู เอ็น ยังเล่นแรงจะอยู่ทำไมกันล่ะ คนไทยหัวใจรักความยุติธรรม ผลสำรวจของอีสานโพล เขาต่างเว้าสื่อประสานเป็นเสียงท้องถิ่น เป็นเสียงเดียวกันทุกคำ อยากให้โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐ อินทรีขยายกางปีกเข้ามาในประเทศพม่า เพราะเขาเห็นถึงความโหดเหี้ยมของเผด็จการมินอ่องลาย ที่ใช้กำลังทหารและตำรวจ สังหารประชาชน ทั้งกลางวันกลางคืนเป็นร้อยๆศพไม่ไหว อยากให้สหรัฐอเมริกา ผู้ทรงอิทธิพลของโลกใช้อำนาจขจัดเผด็จการเลือดเย็นมินอ่องลาย ที่สั่งการฆ่าคนโดยตาไม่กระพริบ ให้เข้ามาติดดาบ ปราบเผด็จการใจโหด เพื่อหยุดการฆ่าประชาชนอย่างยกใหญ่ จัดการมินออนไลน์เสร็จสิ้น ช่วยตามเช็คบิลประเทศข้างๆด้วยนะ จะขอบใจมาก ยุทธการ ไอ โอ โกหกเพื่อติดดาบปลายปืน ถอยหลังย้อนไปยังเหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาและ หก ตุลา ผ่าน ไอ โอ ของดาวสยามและยานเกราะ ถล่มประชาธิปไตย ร่างแน่นิ่งในธรรมศาสตร์ และสนามหลวงกองอยู่กับพื้น เมษา ห้าสาม เสื้อแดงตายถมถนนราชดำเนิน ยกเหตุชายชุดดำขึ้นมาล้างบัญชี เสื้อแดง พอมาทวงความเป็นธรรมที่แยกราชประสงค์ ไอ โอ สร้างประเด็น เสื้อแดงเผาเซ็นทรัลเวิลด์ ยิงตายคาวัดสะปทุมน่าอนาจใจนัก เมื่อไหร่หนอ ไอ โอ โกหก จะหยุดเห็นประชาชนเป็นศัตรูหมดไปเสียที เพราะยุทธการใช้บ่อย ย่อมสร้างประสิทธิภาพเต็มร้อยคงจะยาก ถึงประชาชนแพ้แล้วท่านชนะ เสียที่ไหนล่ะ คนไทยรู้ถึงพฤติกรรมโง่ๆยิ่ง เฟซบุ๊ก ทลายรัง ไอ โอ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บัญชี ควรมุดรูลงไปตาย สงครามประชาชนหวังผลเพื่อครองอำนาจ ไม่จำเป็นถึงขั้น สร้าง ไอ โอ ขึ้นมาทำลายประชาชน ฝ่ายประชาธิปไตยให้ระเนระนาด ใช้การข่าวเพื่อเป็นการจารชนปั่นหัวคน ควรมีขีดจำกัด ไม่ใช่มาใช้วิธีนี้กับคนในชาติ ทานาเนียล ไกลเซอร์ เป็นมือไซเบอร์แถวหน้าด้านความมั่นคงของ เฟซบุ๊ก รู้เส้นทาง ไอ โอ ไทย ประกอบด้วย เจ็ดสิบเจ็ด บัญชี แปดสิบสอง เพจ และ สิบแปด กลุ่มบน เฟซบุ๊ก และมีอีก สิบแปด บัญชีใน อินสตาแกรม ที่เขาค้นและตามจิก ใช้อำนาจชาวบ้านหมดทาง นี่ยังใช้สงครามไซเบอร์ลอบทำร้ายกันอีก เกิดจากหลอดแก้วยกแถวใหญ่มาด้วยอำนาจคสช.ว่ากันว่าเป็นปรสิตเป็นสิ่งที่มีชีวิต ไปอาศัยสิ่งที่มีชีวิตชนิดอื่น แล้วเป็นฝ่ายได้ประโยชน์ สวลากตั้ง สองร้อยห้าสิบ คน อยู่กับประชาธิปไตยมานับสิบสิบปี ได้ประโยชน์ไปมากแล้วควรที่จะพอแล้ว นี่ยังจะกัดคอ เพื่อที่จะ ต่อท่ออำนาจในการอยู่กันอีกหรือถึงได้ ไม่เกรงอำนาจประชาชนที่จะลุกฮือขึ้นมาต่อต้านในการคว่ำรัฐธรรมนูญ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่สร้างปรสิตจนติดใจในอำนาจ ควรหันหลังมองมาที่ประชาชนกันมั่ง รัฐธรรมนูญที่เป็นหน่อเนื้อเชื้อไขจากคสช.พวกปฏิวัติได้ประโยชน์ ควรพอเสียที ชัยชนะที่เกิดจากปืน พอพังครืน วอดวายป่นปี้ งานนี้ไม่ทนแล้ว ม็อบผนึกกำลัง ชุมนุมวันนี้ หก มีนาคม ม็อบดาวกระจาย สี่ จุดทั่วกรุงเทพ รัฐบาลประยุทธ์อยู่ยากแน่ ด้านกลุ่มอาชีวศึกษาปกป้องสถาบัน ก็ชุมนุมด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันเสาร์ที่ หก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะมีการนัดหมายชุมนุมจากกลุ่มต่างๆ รวมทั้งหมด ห้า กลุ่มเริ่มกิจกรรมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มรีเดม นัดรวมตัวที่ ห้า แยกลาดพร้าวเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา เพื่อเดินขบวนไปที่ศาลอาญาถนนรัชดา กำหนดยุติชุมนุมในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สอง กลุ่มอาชีวะไม่เอาเผด็จการ นัดชุมนุมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โดยมีข้อเรียกร้องเพียงสองข้อคือ หนึ่ง รัฐบาลและองคาพยพต้องลาออก และ สอง แก้รัฐธรรมนูญคืนอำนาจให้ประชาชน สาม กลุ่มปล่อยเพื่อนเรา นัดชุมนุมคนเสื้อแดง ร่วมขบวน เดินขบวนแรลลี่ ขับไล่เผด็จการ นัดรวมพลที่โลตัสรังสิต เพื่อไปกรมทหารราบ สิบเอ็ด ในเวลา สิบสามนาฬิกา สี่ กลุ่มอาชีวศึกษาปกป้องสถาบัน นัดชุมนุมที่แยกราชประสงค์ที่หน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เพื่อประกาศจุดยืนปกป้องสถาบัน ห้า กลุ่มจัดกิจกรรม เดินทะลุฟ้า นำโดยนายจตุพัฒน์ บุญภัทรรักษาหรือไผ่ดาวดิน มีกำหนดการในวันที่ หก มีนาคม ซึ่งเป็นวันที่ สิบหก ของการเดินทาง จะมีจุดเริ่มต้นที่หน้าตลาดเซียรังสิตในเวลา เก้านาฬิกาไปสิ้นสุดที่แยกม.เกษตรศาสตร์ในเวลา สิบหกนาฬิกา รวมระยะทาง สิบหก กิโลเมตร โดยกลุ่มรีเดมได้ยืนยันนัดหมายชุมนุมครั้งที่สองวันที่ หก มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากห้าแยกลาดพร้าว ไปยังศาลอาญารัชดา โดยพร้อมกันในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทั้งนี้เพื่อร่วมยืนยันใน สาม ข้อเรียกร้องของกลุ่มรีเดม ที่กลั่นกรองมาจากความต้องการในการออกมาต่อสู้ของมวลชน หนึ่ง จำกัดอำนาจสถาบัน สอง ขับไล่ทหารออกจากการเมือง และ สาม ลดความเหลื่อมล้ำ ด้วยรัฐสวัสดิการทั่วหน้า โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น สังคมร้าวหนักเพียงกลุ่มคนที่มีอำนาจไม่ยอมปรับเปลี่ยนให้บ้านเมืองเดินหน้าสู่ความเป็นประชาธิปไตย ตามครรลองที่ควรจะเป็นสุดท้ายนองเลือด ไม่มีแผ่นดินซุกหัว กรรมกำลังทำงานระวัง กลุ่มสมคบคิด กราบหัวใจพวกน้องๆจริงๆ สู้มายาวนานอย่างตั้งใจ อยากให้มาช่วยกันเยอะๆจัง สู้ๆนะ ออกมาต่อสู้กันเยอะๆนะครับ พี่น้องเอาให้สุดไปเลยสู้ให้ถึงที่สุด ไม่สู้ก็อยู่อย่างไทย คงจะเป็นดั่งที่เขาได้กล่าวไว้จริงๆนะเนี่ย ประเทศไทยจะอยู่ให้เผด็จการคุมอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลง ทุกคนต้องช่วยกันออกมา ถ้ายังนิ่งเฉยเราก็จะตายกันหมดนะ ต้องเอาประชาธิปไตยของประชาชนทุกคนคืนมานะครับ เมื่อความอยุติธรรมเป็นกฎหมาย การต่อต้านจึงเป็นหน้าที่ วันนี้เจอกันครับ วันนี้มีจัดชุมนุมหลายกลุ่ม มีทั้งกลุ่มของอาชีวะและเสื้อแดงที่ราบ สิบเอ็ด มีกลุ่มเดินทะลุฟ้าของไผ่กับไม้ที่มอเกษตร แต่ผมเลือกที่จะไปศาลอาญากับกลุ่มรีเดม เพราะชอบแนวทางของกลุ่มรีเดมมากกว่า ใครชอบกลุ่มไหนก็รีบไปกลุ่มนั้นนะครับ ช่วยๆกันนะครับ น้องๆและพี่น้องทุกๆคนนะครับ เราควรโฟกัสไปที่ตู่กดดันให้มันและพวกเผด็จการมันออกไป นี่คือสิ่งแรกที่ควรจะทำ หลังได้รัฐบาลใหม่ก็ค่อยๆขับเคลื่อน อย่าทำเหมือนที่กปปส.มันทำ เพราะสิ่งที่ทำจะย้อนมาหาเรา ไล่ไอ้ตู่นั่นแหละคือสิ่งแรกที่สำคัญ เรื่องอื่นค่อยๆทำครับ อย่าลืมว่ามันจัดตั้งคนมาพร้อมที่จะสร้างเรื่องสร้างความรุนแรง กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว ฉันนั้นการโค่นเผด็จการฝังลึกในไทยก็ย่อมต้องใช้เวลา ซึ่งเผด็จการไทยมันมีต้นไม้พิษที่ฝังรากลึก แต่กิ่งก้านมากมาย ทั้งศาล องค์กรต่างๆ ที่มันยัดคนเข้าไปที่สำคัญคือต้นไม้ปรสิตค่อยๆโค่นตัดกิ่งก้านใบให้รากมันเน่าจากข้างในครับ สักวันต้นไม้พิศวะปรสิตมันจะยืนต้นตายไร้ค่า ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดมติชน และบางกอกทูเดย์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี